หกจุดสามเจ็ดหาครูเลยครับ สามคนมาหาครูเลยครับ
ภาคเช้าเราจะแข่งแค่สายน้ำตาลนะครับ สายแดงไปรอบบ่าย
ภูมิเส้นสายแดง แข่งรอบบ่ายครับ
ต่อไปนะครับในรุ่นที่สิบเอ็ดอายุสิบชายนะครับสิบเอ็ดถึงสิบสี่ปีนะครับ สุธิวัฒน์ครับมีคนเดียวครับ
ต้องมองคะแนน เอ๊ะ แรงอยู่เดียว แรง เออ ให้ดึงเอาดิ แรงเร็ว ดึงจานไว้ แรง ดึงจานออกดิ สูง สูง แรง แรงเร็ว เออนั่นแหละ เข้าลึก เข้าลึก
คะแนนรวม หกจุดเจ็ดหก
แรงเร็ว แรง
สุธิวัฒน์ไปไหนสุธิวัฒน์ขึ้นรับเหรียญทอง
ขอสักแต้มเร็ว แรงแรงเร็ว แรงแรง มือหน่อย เออแรงมือปังมือปังมือปังหลังเท้าเลย ไม่บอกวิ่งคน เออเต็ม
ภูมิเซ่นะครับ สายแดงนะครับสายแดงสายดำแล้วก็ ผสมนะครับผมแข่งเวรรายงานตัวเวลาเที่ยงสิบห้านะครับ รายงานตัวเวลาเที่ยงสิบห้าและเริ่มแข่งเที่ยงครึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ ภูมิเซ่สายน้ำตาล